พระอินทร์และเหล่าเทวดาได้แปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วนำทัพลงมาจากสวรรค์ล้อมเมืองสามนเอาไว้ <laughs> ถ้าอยากจะเห็นหน้าท้าวสามนนัก ป่านนี้คงจะหดหัวหวาดกลัวตัวสั่นอยู่ในวังแล้วล่ะสิ
จะให้ข้าสั่งยิงโทมาฮอกเลยดีไหมล่ะท่านฮะ
อย่าพึ่งเลยท่านมาตาลีเทพบุตรใช้ขีปนาวุธเล็กๆข่มขู่มันไปก่อนลองโชว์แสนยานุภาพของพวกเราให้พวกมนุษย์มันดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ได้สิท่านปืนลูกกรดพร้อมแล้วใช่ไหม ยิงได้เลย
ยิง เนี่ยลูกกบ โอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว สงครามโลกเกิดแล้วทำไงดีทำไมช่วยด้วย
ลงราคาบ้านแล้ว
อย่าแม่มาทางนี้เร็วเร็ว
บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องหลอกฉัน
ร้องเพลงสบายอารมณ์จังนะพ่อโซโล
โลโซตั้งหากเล่าก็ข้าไม่มีความทุกข์นี่สงกา
ยุย ท่านน่ะสุขอยู่คนเดียวท่านน่าจะสงสารพระธิดารจนาบ้างนะเขาว่าท่านน่าจะถอดรูปสักทีมัวเล่นอยู่ได้แบบนี้มันไม่ดี
ข้าไม่ถอดแล้วใครจะทำไมข้าชอบชุดนี้
แน่
ฮะ
เอาเอ๊ะอุ้ยวัดไหนมีงานน่ะดูสิจุดพลุกันตูมตุ้มตูม
เอ๊ะแถวนั้นมันเมืองสามนไม่ใช่เหรอ สงสัยที่นั่นจะมีงานฉลองอะไรกันละมั้งอย่าไปสนใจเลยดีกว่าไม่ใช่เรื่องของเรา
เฮ้ยฉลองอะไรล่ะเขาว่ามันจะกับเมืองสามนถูกบอมนะ
ต่อให้เมืองสามนพังพินาศมันก็ไม่เกี่ยวกับข้าตรงไหนนี่นะไปกันดีกว่าอย่าไปสนใจเลยพลุที่จุดอยู่ทางโน้น
เสียวทั้งเราทั้งนี้
โอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกยิงสักทีโอ้ยโอ้ยหูจะแตกอยู่แล้วโอ้ยทำไงดีพระมณฑาโอ้ย แย่แล้วมือของเราแย่แน่ๆเลยโอ้ยไม่น่าเลยโอ้ยทำไงดีทำไงดีเฮ้ย
มีข้าศึกมาบุกถึงประตูเมืองอย่างเงี้ยเราจะอยู่เฉยไม่ได้นะเพคะ
ใช่ นั่นน่ะสิ โอ้ยพวกเจ้าน่ะมัวยืนเฉยอยู่ได้รีบให้พวกทหารออกไปยามประตูเมืองเอาไว้อย่าให้ใครเข้ามาได้ไป
บริไทยกองและลงใช้พยาก
คือ พะเยค่ะ
ฟาบาท ออกให้แน่นนะ ให้แน่นหนาแข็งแรงอย่าให้ข้าศึกมันเข้ามาได้ยันเอาไว้ยันเอาไว้
เอาผ้ายันมาแปะ
คิดเหรอว่าประตูแค่นี้จะขวางเหล่าเทวดาอย่างพวกเราได้ท่านวิษณุกรรมท่านรีบเอาสารท้าตีคลีชิงเมืองเอาไปให้ท้าวสามนเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยองค์อมรินทร์
ตอกให้แน่นหนาอย่าให้ข้าศึกเข้ามาได้ใช่ไหม
ข้าเป็นทูตนำพระราชสารมาเปิดประตูรับข้าเดี๋ยวนี้
ได้ เสียงใคร
เปิดให้โง่ดิจ้าก็ไม่เปิดล็อกไม่มีทาง
เปิดหรือไม่เปิด
ไม่เปิด
ถ้าไม่เปิดก็จะพังออกไป
ฮะ พังเลย
เอาไงดี
<laughs> ขำ
แต่ไม่เปิดหรอก
ประตูเมืองของเราแน่นหนาขนาดนี้รับรองว่าพวกมันไม่มีทางโผล่เข้ามาได้หรอกเสียใจด้วย
ไม่เปิดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นคนเปิดเอง
ไม่มีทางหรอกพวกเรายันเอาไว้แล้ว
เฮ้ย
แน่นหนาแน่นหนา โอ้ย โอ้ยไหนบอกว่าแน่นหนาไงโอ้
มันแน่นแต่ไม่หนา
ตัวใครตัวมันเถอะ
ว้ายถึงข่าวขับขันพวกมันทิ้งเลยจำหน้ามันไว้มีใครบ้าง
เงียบไปแล้วออกไปข้างนอกเถอะจ้าแม่มณฑาจ๋า <laughs> นี่แสดงว่าพวกมันคงเข้ามาข้างในไม่ได้เลยเพ่นแนบกลับไปหมดนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แย่ในรู
เพคะ โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ใครแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเพคะเสด็จพี่มันมาคนเดียวคงไม่เป็นไรหรอก
ท่านคือท้าวสามนเจ้าเมืองนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าเป็นใครเข้ามาได้ยังไง
เจ้านายข้าจากแคว้นใหญ่อันไกลโพ้นให้ข้ามาพร้อมกับนำสารนี้มาให้ท่าน
อาจจะมีทัพต่างเมืองมาบุกเมืองสามนก็ได้นะพี่เงาะ เสด็จพ่อเสด็จแม่กำลังตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเลย
โอ้ เสด็จพ่อของเจ้าน่ะมีเขยเก่งๆอยู่ตั้ง6 คนน่ะพี่ว่าให้เขยของเสด็จพ่อเจ้าช่วยน่ะดีแล้วจะมาสนใจอะไรกับเงาะป่าบ้าใบ้อย่างพี่แล้ว
ก็ได้ถ้าพี่ไม่ไปช่วยเดี๋ยวรจนาไปเองก็ได้
ฮะเดี๋ยวก่อนสิรจนาพี่พูดเล่นน่ะ
เป็นไงเราไม่หล่อแล้วยังเล่นตัวอีก
จะให้ข้าไปตีคลีชิงมือกับเจ้านายของเจ้าเหรอ
ทนายข้าแพ้พวกข้าจะยอมเป็นเมืองขึ้นของสามนนครทันทีแต่ทนายข้าชนะท่านแล้วก็สามนนครทั้งหมดจะต้องตกเป็นของพวกเรา
อ๋อตกเป็นเมืองขึ้นเหรอ
ทำไงดีล่ะเพคะเสด็จพี่
ตีคลีนะไม่ใช่กีฬาฮิตแต่ถ้าเทนนิสกับสนุกเกอร์พอได้
น้องนึกออกแล้วถึงพี่จะตีคลีไม่เป็นแต่เรายังมีหกเขยนี่เพคะโดยเฉพาะเขยไทเกอร์
โอ้จริงด้วยสิเจ้าไทเกอร์เคยตีกอล์ฟมันคงตีคลีได้นะ
เอายังไงก็ว่ามาถ้าจะรับคำท้านี่ไหมว่ามาเลย
<laughs> เฮ้ยคิดผิดแล้วที่มาท้าคนอย่างข้าเอาเลยข้ารับคำท้า
ดีละเตรียมตัวให้ดีนะพรุ่งนี้เจอกัน
และแล้วท้าวสามนก็ยอมรับคำท้าในที่สุด คอยชมการตีคลีระหว่างเทวดาและหกเขยให้ได้นะครับในสังข์ทองตอนหน้าครับ